อันนี้น้ำเฮามันตุกเดียว
มุ
คันน้ำเบิดเนี่ยหัวจุ่มลงกินคืองัวอยู่นั่น <laughs> เนาะ
น่าซื้อยัง
จุ่มลงบ่อเลย
มาดักลูกๆกินน้ำจังซี่ย่านอึดน้ำ
เนาะ ในหัวเมียนมันได้เนาะ
ว้ายแต่ข้าวตะกี้กันนะ
ปากจุ่มแล้วได้สอบเยอะ เห็นบ่ตะกี้น้ำในน้องแดงบ่แดงงัวเหี่ยวอยู่โจงโจงหิวน้ำแม่ง <laughs> เวลางัวจนจะตายเลย น้ำในน้องอันเท่านั้นเด้ เท่าบับสู้หั่นเด้
อืม
ว้ายโจบ่เจ้าแดงบ่ได้จะนั่น <laughs> อย่างสิบ่ฮอดเฮือนจักมาจังมาลัดงัวหรือมากินม่วงน้อย คอแห้งเขาแห้งเขาห้อยกรอบชะโลดกรอบหนึ่ง นี่แห้งยาวเราไปต่อบัดนี้
เบิดตะกี้น้ำมองอะไร
อืม
เป็นเอิกเป็นเอิกเลย
กินครับบ่ อืม มีคน
ไปเลย ไปแล้วครับ ไปแล้ว เอามาแปดมิลนะ มิลมา
ฮะ
เต็มร้อยแล้วบ่
เต็มร้อยแล้วไปไปมันชวนแล้วไป
ไก่โฟ
ใช่ มันยิ่งไรแปด
ยังลงน้ำบ่ ไก่ไม่ใช่ ไก่
ไก่ผมว่าเอาใช่ไหมเอา
ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วได้
มันบังโพดมันแปลงเนาะ มันลอยแล้วเนาะยิงเนาะ มันบังโพด
เสียงนกนะนกก็เดินมา แก้วมาแล้วนะแก้วมา จุกนกยังปอนไว้รถปืน เหียนกันแล้ว
บังบัง
มันบางใบไม้อยู่ บางใบไม้ข้างหน้านี่ได้
โอเคครับ
ฮะ บ่ถือ
ว่าปืนออกนะ เอาหันไปใส่มันออกบ่เห็น บ่ว่าที่ฉัน ว่ามันเป็นน้ำไก่พุ่นบ่
ไกลโพดเลยมาตั้งไกลบ่ ฮะมาตั้งไกลโพดบ่
เริ่มเล่นแล้วค่ะ
รวยรวยรวยมาสับแขนนี่ว่า เลื่อยมาสำหรับตาลนี่จะเรียนได้
มีสื่อแล้วไปเลย
เออ
ยังเห็น
รวยรวยมาสำรับตาลนี่ป้าจักสิเท่าใดเด้อ หัวใจนี่โว้ยเต้นตุบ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 ยามมันงับท่านี่ก็พอแฮงเลย
โอ้ยแบบนี้เลย
หมอเว้าเบิดบ้านก็บ่เชื่อดอก
ว่าแล้วน้ำก็หยามแล้วเนาะแต่มันจักสิเข้าหรือบ่
รวยรวยมาโอ้ยสำขาโต้ยก็บ่เหลือเฟือแล้วนะ เว้าว่าจนย้านคือเขา ทางพู้นงูเหลือมจับหางฟาด
หาตัวนี้ร่อ้ง
โอ ยเฮา คนอันนั้นอยู่แล้วจะดิ้นบ่ให้เว้าแล้วเจ้าพุ่งโด่งๆมาแล้วตื่นแน่แล้วก็งูเหลือมเขาโอ้ตบใหญ่โอ้โห พากันเอา ว่ามันสมควรแล้วเฮายอมเลยกับงู แต่ว่าคันมันใหญ่ปานนั้นยิงมันตายยังบ่กล้าจับเด้เนาะ ใหญ่แฮงจนมีแข้งนี่โอ้โห กดลงใหญ่ แล้วก็มา เอาสิแนมไปแต่เจ้าแนมพุ่น ใหญ่มากพี่น้องใหญ่ นอน อะไรยัง บ่ได้ยัง บ่ได้
หน นานมาหมดหนึ่งกด
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
หายังนกเทพสองตัว
บักตอแป๊บเฮ็ดหล่นปุหล่นปุ ตอแป๊บเฮ็ดหล่นปุหล่นปุนาน เป็นจั่งใด ประมาทบ่เนาะ ได้กินย้อนบักตอแป๊บ ได้กินย้อนตอแป๊บได้เลย ท่อ PVC ปอนแล้วบ่
มานะ ไอ้นี่บ่ได้ยิงมัน
ปอนแล้วบ่ลูก ปอนใส่แล้ว เออ เอาแล้วนะ
มันมักลงหนองอันนี้มันบ่เห็น มันคาน คันเฮาหักไปเนาะเห็นไหม
ลมยังอีก 50 อยู่เลย 50 นัด 50 60 พุ้น
นัด
จักแมตร จักแมตร อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
จักแมตรไกลๆ อยู่
ตาย
ถืกปีกแล้ว หักเลย เห็นบ่นกอะ
บินเฉย
อันนั้นมาไกลแล้ว
ฮะ มาไกลเนี่ย
ตำโคนเมื่อกี้นี่ เผื่ออันนั้น
มาไกล 8 มิลยัดแม่
บ่ไกลปานนั้นแหละผม
โอ้ย ใช่
อันนั้นอยู่ฝั่งนั้น
ฝั่งนั้นบ่
เห็นนั่นน่ะ
เดี๋ยวเอาอัดนะ ยิง
ตำโคน
ยิง ขนาดสิยิงอีกบัดนี้ บัดหน้าสิยัดอยู่ ยัด ยัด
เลย บ่แม่นตินกนะ เครือติ
เครือ
หา คิดว่านก
แม่นอยู่
คือ
เครือ
ตำค้อนมันเขียวปีกหักเลย
คือวับแล้วเนาะ คือวับแล้วว่ากิน หมอไว้ว่ามันตำแล้ว มันย่านตกนะ ค้อนมันติง อ๋อ เก็บไว้แล้ว จักถืกใส่อันนี้ ตกใจซื่อๆ มา สอดปูดกลางหลัง อีกตัวหนึ่งจักอยู่ไส บ่เห็น เห็นตัวหนึ่ง นกลงมาสามตัวพี่น้อง โอ้ นกน้อยอีก ป้า ตัวหมดงามกินจนสิเบิด น้ำเย็นเย็นแถวนี้ มดแดงกิน โอ้ มันคอหมุนคักแท้นี่ เก็บ เปลี่ยนจุดเป็นบ่อนก่อน เดี๋ยวสิพากันขึ้นไปเบิ่งหนองเทิง หนองมันเป็นนาโคก โคกแบบเลิกขึ้นกว่าเก่าอีกไป เดี๋ยวสิเข้าไปเลิกขึ้นกว่าเก่าอีก สิขึ้นไปเทิงบัดนี้ ไป นี่ต้นฮากไม้เด้อทุกคนเด้อ นี่ ต้นอันนี้ชนิดนี้ ต้นเกือกกา นี่ฮากไม้ เวลาคนเกิดลูกอยู่กำอยู่หยังนี่ เพิ่นสิเอาต้นนี้แหละไปต้มน้ำฮ้อนกิน ดี ปัวภายใน ปัวบาด ปัวแผลภายใน ต้นอันนี้ ต้นฮากหญ้าฮากไม้ ต้นเกือกกา เป็นหนาม สมุนไพร รักษาช้ำใน เป็นบาดเป็นหยังภายใน ฮอดแล้วพี่น้อง นี่แหละหนองที่เฮาว่า หนองกลางดงกลางโคก ได้ เอานกมาก่อน สิเฮ็ดกินบ่ไหวแล้ว หิวข้าวแฮงล่ะ มือจนสั่นอยู่ หิวข้าวแฮง มีนกอยู่ ได้อยู่สามโต ฮะ ไปมาพี่ บ่หัน ได้หันให้นกมันลงโลดแล้วเฮาจึงจอบไป ให้นกใหญ่มันลง บ่แล้วมาพี่ ทางหน้าพี่ พี่ อยู่พี่ เจ้ามาพี่ ให้มันลงทางหน้า แล้วเจ้าจึงไปจอบเอา เอานกมาสองสามโตนะ มาปิ้งก่อน บ่ไหว หิวข้าวแฮงล่ะ มือสั่นหยกๆ อยู่นี่ อ๋อ โต หิวสั่นมาบัดเดียวเลย มันบ่าย 2 บ่าย 3 เลยเด้ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกินอยู่พุ้นแหละ โอ้ โอเค เอาไฟมาแน่ ซุ่มเขามัน ซุ่มเขาก่อนเฮาเลยนะ จักบ่จัก มีสุ่มคนยังว่าเขามาก่อนเฮา
น้องว่าจะเทิงนี่นะ
เออมีน้องแหงมาแล้วนกเขาสองโตขึ้นเมื่อกี้นี่
เขาใหญ่บ่
เออเขาใหญ่
ไปเอา
ตัวหิวเขาแห้งนี้ กันยก
เออถือกันตัวนึง
เอา ทำนั่งนะหาไม่กินก่อน
จะนั่งซุ่มเขาก็ได้
เอานั่งอยู่นี่นะ เอาสิยิงนกกระแทกสิ นกกระแทกมันมา อาจจะโบมานะ
จะไปนั่งชาก่อนหานก ตื่นตกเมื่อกี้โอ้ยเราเขียนมาดียัง
ฮะ โอ้ อย่ามันทิ้งไฟฮะ เอาเลยเอา นี่แหละของกินกันได้สามตัว โอ้ตัว หิวเข่ามือจนสั่น มือสั่นหยกเลย หิวแห้ง สั่นหยก มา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  ตัว จนสิเป็นอื่นๆ หิวข้าวแห้งเลยนี่โธ่ สั่นยกๆ
เงา
เปิดโอ้ตัว มือสั่นน่ะจับหยังสิบ่ได้เลย
เอาอันนี้นะจาน
หึ
ซอยจุนี่นะ
ซอยจุหยัง
นี่ตับหวานกะโลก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  เอามาก็คั่นเพียลงในโลด
เอามีดกระเตยไล่เอาไล่เตะเอา
ปืนแล้ว
เอามา
ตุ่มตุ่มตุ่มใส่โลด
อ่ะ จากลีได้ น่ะจิมาแล้วนกกระโดก จากว่าปั้นก่อน เดินด้วยท้องกันนะกองทัพมานี่ ตัว
กินหมายังวะ
โอเค อ่ะ
ที่ชีสมๆมาเลย
ครับข้างใน ลืมเอิ้นพี่น้อง เออพี่น้องเอ้ยกินข้าวร่วมกันบัดนี้ <laughs> เมื่อวานหิวข้าวแห้งมากินข้าวร่วมกันบัดนี้ ตัว ทำจีแซ่บบัดนี้ ตัว
มันบ่แดดบ่เนาะ
ภาษาเสียงเหมียงให้เท่าไหร่
ทานข้าวแซ่บบ่
ภาษายังเขาแซ่บ ผักอะไร อันเบิดเดียวคุยก็
นกกระแสคือเบือนห้อง เอาให้สวด เดี๋ยวห้องเลย
คือว่าเจ้า มาละ ผักข้างใน ปลาทุกพี่น้องเอ้ย ยังเผ็ดอยู่ หลังจากที่ กินข้าวเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราสิมานั่งซุ่มต่อ แยกกันสองซุ่ม ของบ่อไซอยู่พุ่นเฮาน่ะอยู่ที่ แยกกัน หัวพายแล้วก็ ก้นพาย แยกกันอยู่สองซุ่มเดี๋ยว ถ้าฟังเบิ่ง เดี๋ยวฟังเบิ่งนกใหญ่ อาจสิส่งรถสิลงอยู่นกใหญ่ บ่เดี๋ยวถามเบิ่งนำกัน ใช่ล่ะ พาพี่น้องเก็บนกก่อน จะตกใส่ ตกใส่นก เก็บนกก่อน เรียบร้อยกูจู นก เนาะนกจำปูน ไป ออกนอกบ้านนี้นายเพิ่นเอิ้นแล้วไปกลับแล้ววะ กลับติ ปะ กลับก็กลับมาแล้วได้สินะ สุ่มก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ได้แล้วกินเลยผมใหญ่
ยิงกลางอากาศ
กลางอากาศ มันมาไกลมันบ่ซึ้ง คือว่ามันบินตรงคือว่าซึ้งปึ้ม
เออ
บ่ซึ้ง
บะเอาไปยิงกลางอากาศไว้สาเนาะไปตกมามั่วมันก็เหลือเสือพอแล้ว
โอ้บ่ได้ปังตบบ่ปา
เจอต้องหันเจ้าสิหาเห็นหรือบ่ไอ้กลางอากาศนะ แล้วเลยแหละ
ปีข้างมันสู้ขึ้นสู้ขึ้นก็ตะกี้
<laughs> ปะ กลับแล้วบัดนี้ หนองเฮายังใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ ข้างหนองมันเป็นดงเป็นป่า พู้นเข้าไป พู้น เป็นดงขึ้นไปพู้น โอ้ หนอง นกเจ้า นกย่าง นกเขา นกเขาเจ้าลงเต็มอยู่ ปะ เอ้า กะจั่งใดกะสิถิ่มท้ายไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เอ้า เดี๋ยวกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไป ถิ่มท้ายไว้ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวมันอันนั้นละ จ่อละ หมอทางเมือละ ได้นกน้อยตัวหนึ่งติดมือเมือ ไป กลับพี่น้องบัดนี้